กำลังอัดหินตั้งระดับประแจนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดทางคู่นะครับ เหลือเวลา อีกสองวันแล้วนะครับ ที่จะได้ใช้ทางคู่นครปฐมไปถึงคูบัวนะครับ จบนั้นกับทางคู่ไปถึงชุมพรที่เปิดไปแล้ว